องทุนหมู่บ้านกองทองหมู่ที่ 5 พร้อมคณะนะครับเข้าถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณท่านขอเรียนเชิญครับ ครับ ในนามตัวแทนของคณะเจ้าภาพนะครับขอขอบพระคุณ คณะของกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่ 5 ที่เป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณท่าน ในค่ำคืนวันนี้ที่เป็นคืนที่ 3 นะครับ คณะเจ้าภาพชุดต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญลูกๆหลานๆครอบครัวแม่สำเนานะครับเข้าถวายปัจจัยไทยธรรมขอเรียนเชิญครับ ครับนอกจากจะเป็นลูกๆหลานๆแล้วยังเป็นเจ้าภาพหลักอีกด้วยนะครับ ครับขอเรียนเชิญเจ้าภาพชุดที่ 3 นะครับศิษย์เก่าโรงเรียนหนองโดนวิทยา รุ่นปี 2529 นะครับเข้า ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณท่านขอเรียนเชิญครับ ครับได้นำตัวแทนของคณะเจ้าภาพนะครับขอขอบพระคุณศิษย์เก่าโรงเรียนหนองโดนวิทยา รุ่นปี 2529 ไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเจ้าภาพชุดต่อไป ขอเรียนเชิญครอบครัวขาวจัตุรัส และเพื่อนๆนะครับเข้าถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณท่านขอเรียนเชิญครับ